สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ขอนำเสนอ Comment ของชาวโลก โดยมีชาวต่างชาติคนหนึ่งได้ตั้งประเด็นว่า สักวันหนึ่งทั้งไทย พม่า ลาว กัมพูชา และเวียดนามจะเป็นส่วนหนึ่งของจีนหรือไม่ ซึ่งมีจากหลายชาติได้เข้ามาตอบกระทู้นี้ รวมทั้งมีคนจีนด้วยค่ะ เรามาลองฟัง Comment ของแต่ละคนกันดูนะคะ ว่าแต่ละคนเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับเรื่องนี้ มาเริ่มกันที่ Comment แรกค่ะ นี่เป็นคำถามที่น่าสนใจทีเดียว คำตอบของฉันคือสิ่งนี้จะไม่เกิดขึ้น ตามประวัติศาสตร์ 2,000 ปีของจีน เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไม่เคยเป็นส่วนหนึ่งของจีน แม้แต่ในช่วงเวลาที่จีนเป็นประเทศที่มีอำนาจสูงสุด ไม่ว่าจะผ่านมากี่ราชวงศ์ จีนก็ดูเหมือนจะรักแผ่นดินที่พวกเขาอยู่เท่านั้น พวกเขาไม่ชอบที่จะย้ายออกไปไกลๆ และผจญภัยภายใต้ความเสี่ยงที่ไม่รู้จัก ฉันเข้าใจว่าผู้คนต่างหวาดกลัวที่มีประเทศมหาอำนาจใหม่เกิดขึ้น ในอดีตอำนาจใหม่ต้องการที่ดินมากขึ้น ทะเลมากขึ้น ผู้คนจำนวนมากขึ้น ฉันไม่สามารถพูดได้ว่ามันผิดโดยสิ้นเชิง เพราะเคยเกิดขึ้นมานานแล้วในประวัติศาสตร์ โดยเฉพาะสำหรับจีน พวกเขาต้องการความเคารพมากขึ้น การปฏิบัติที่เท่าเทียมกันมากขึ้น เช่นเดียวกับมหาอำนาจสหรัฐอเมริกาและรัสเซีย ย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์จีน ถือว่าญี่ปุ่น เกาหลี เวียดนาม เป็นชาติอิสระ สิ่งที่พวกเขาต้องทำคือแสดงความเคารพต่อพี่ใหญ่ก็คือจีน ฉันต้องชี้ให้เห็นว่าจีนไม่เคยยึดครองดินแดนของพวกเขา บางครั้งก็เอาชนะพวกเขาเพื่อให้บทเรียนแก่น้องชายคนเล็ก แม้ในช่วงปี 1950 สงครามเกาหลี กองทัพจีนก็กลับไปยังประเทศจีนโดยไม่มีทหารเหลืออยู่แม้แต่คนเดียว หลังจากช่วยเหลือเกาหลีเหนือ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพิจารณาว่าทหารจีนมากกว่า 20,000 คน ถูกสังหารในดินแดนนั้น แม้ว่าจะมีเหตุผลหลายพันประการที่ทำให้จีนสามารถอยู่ในเกาหลีต่อไปได้ แต่จีนก็ยังคงกลับไปที่ประเทศจีน สรุปณวันนี้ จีนมุ่งเน้นการพัฒนาเศรษฐกิจและทำให้ผู้คนร่ำรวย ไม่ว่ารัฐบาลจีนจะทำอะไรในประเทศของตัวเองแย่แค่ไหน ฉันสามารถพูดได้ว่าจีนปฏิบัติต่อประเทศอื่นๆอย่างดี จีนรุกรานประเทศอื่น เช่น สหรัฐอเมริกาหรือรัสเซียหรือไม่ ประเทศอื่นๆที่ต่อต้านเพียงเพราะกลัวเกินไป และอยากให้จีนกลับไปเป็นประเทศที่อ่อนแอ เพราะพวกเขาไม่ชอบอำนาจที่ยิ่งใหญ่ที่นั่งอยู่ข้างๆ พวกเขาไม่สามารถยอมรับความจริงที่ว่าจีนเป็นประเทศมหาอำนาจเช่นเดียวกับสหรัฐอเมริกาหรือรัสเซีย ถ้าคุณต้องการศัตรูก็จะมีศัตรู ถ้าคุณต้องการเพื่อนก็จะมีเพื่อน อย่าหลับตาเพียงเพราะความกลัวและอิจฉา Comment ต่อมา ฉันเป็นคนไทยที่มีเชื้อสายจีน 100% ปู่ย่าตายายของฉันทั้งสองฝ่ายเป็นคนจีนฮั่น ฉันจะบอกว่าสิ่งนี้จะไม่เกิดขึ้น จีนมีอิทธิพลครอบคลุมทั่วทั้งภูมิภาคแล้ว จีนทำการค้ากับประเทศเหล่านี้ทั้งหมด และปรับปรุงความสัมพันธ์อย่างมีนัยสำคัญ ไม่จำเป็นต้องควบคุมดินแดนโดยตรง จีนได้ทุกอย่างจากประเทศเหล่านี้ โดยการซื้อขาย นอกจากนี้จีนยังมีปัญหาการแบ่งแยกดินแดนกับทิเบตและซินเจียงอยู่แล้ว จีนจะไม่ต้องการดินแดนเพิ่มขึ้นเพื่อสร้างปัญหามากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากจีนสามารถทำทุกอย่างได้ด้วยการค้าขาย ตลอดประวัติศาสตร์จีน จีนไม่สนใจที่จะยึดครองภูมิภาคนี้ ราชวงศ์ชิงส่งการรุกรานไปยังพม่าและเวียดนาม อย่างไรก็ตามกองทัพมีขนาดค่อนข้างเล็ก มีเพียง 35,000 ถึง 50,000 คน พ่ายแพ้ให้กับพม่าและเวียดนาม ประเด็นสำคัญที่สุดคือจีนมีเกือบทุกอย่างที่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้มี และหากจีนต้องการอะไรจากอาเซียนก็สามารถทำได้ด้วยการซื้อขาย การผนวกที่สมบูรณ์แทบจะไม่เป็นประโยชน์ต่อจีน มีแต่จะสร้างปัญหาในวันข้างหน้า Comment ต่อมา Comment นี้เป็นคนจีนค่ะ คุณสามารถทำนายการล่มสลายของสหภาพโซเวียตในปี 1970 ได้หรือไม่ คุณสามารถทำนายการเติบโตของจีนในปี 1940 ได้หรือไม่ หากจีนสามารถเติบโตและกลายเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วในที่สุดอีก 30 ปี และหากโลกยังคงสงบสุขเหมือนตอนนี้ โดยที่ทรัพยากรธรรมชาติไม่หมดในอีก 300 ปีข้างหน้า ฉันคาดหวังว่าจะมีบางอย่างเกิดขึ้นตามธรรมชาติดังต่อไปนี้ จีนจะเป็นสังคมสูงอายุใน 20 ปี อันเป็นผลมาจากการขาดแคลนแรงงาน จีนจะเปิดให้มีการอพยพในเวลานั้น แต่เฉพาะกับคนที่สามารถหลอมรวมเป็นคนจีนได้ ชาวจีนโพ้นทะเลจะเป็นตัวเลือกแรกสำหรับการย้ายถิ่นฐาน เราอาจจะได้เห็นคนเชื้อสายจีนในมาเลเซียและอินโดนีเซีย ย้ายกลับไปที่จีน เนื่องจากการกดขี่จากชาวมุสลิม และโอกาสที่ดีกว่าในจีน ในท้ายที่สุดอาจจะไม่มีชาวจีนเหลืออยู่ในทั้งสองประเทศ การเข้าเมืองจะเปิดให้คนจากเวียดนามและประเทศอื่นๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ไม่ใช่มุสลิม ในทางกลับกันเมื่อความเชื่อมโยงทางเศรษฐกิจใกล้ชิดกันมากขึ้น ในบรรดาประเทศในเอเชียเราอาจจะได้เห็นสหภาพเศรษฐกิจที่มีพรมแดนเปิดกว้าง อาจมีการจัดตั้งสหภาพเศรษฐกิจ 2-3 แห่งในช่วงเริ่มต้น และต่อมารวมกันเป็นหนึ่ง เมื่อผู้คนเคลื่อนย้ายข้ามพรมแดนมากขึ้นเรื่อยๆ ผู้คนก็ปะปนกันไป และในที่สุดความแตกต่างระหว่างประเทศก็จะหายไป วัฒนธรรมในพื้นที่ค่อนข้างคล้ายคลึงกันและเข้ากันได้ หลังจากหลายชั่วอายุคนของการแต่งงานและการย้ายถิ่น พรมแดนอาจหายไปในที่สุด จากนั้นทั้งเอเชียตะวันออกและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ไม่ใช่มุสลิม อาจจะรวมกันเป็นหนึ่งเดียว Comment ต่อมา ฉันไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้น มีความคิดเห็นต่อต้านชาวจีนอย่างมากในเวียดนาม หากจีนบุกเวียดนามจะเกิดสงครามนองเลือด และชัยชนะที่ได้จะไม่ได้รับการรับรอง ประวัติศาสตร์เวียดนามเป็นประวัติศาสตร์ของการต่อสู้กับจีน พวกเขาทำเช่นนั้นหลายครั้ง และจะทำเช่นนั้นอีกครั้งอย่างแน่นอน จีนไม่มีความสนใจที่จะรุกรานเวียดนามในยุคปัจจุบันนี้ พวกเขารู้ค่าใช้จ่ายและพวกเขารู้ว่ามันไม่คุ้มค่า อย่างไรก็ตาม จีนจะพยายามยึดทะเลจีนใต้ทั้งหมดอย่างช้าๆ เนื่องจากจีนอ้างว่าเป็นของพวกเขา พื้นที่นี้อุดมไปด้วยทรัพยากรทางธรรมชาติ และมีตำแหน่งทางยุทธศาสตร์ มีหลายประเทศที่อ้างกรรมสิทธิ์ เช่น เวียดนาม จีน ไต้หวัน ฟิลิปปินส์ มาเลเซีย ฉันคิดว่าจีนอาจใช้กำลังทหารในการบรรลุเป้าหมาย ในช่วง2 ทศวรรษที่ผ่านมา จีนได้พัฒนากองทัพเรือและกองทัพอากาศให้ทันสมัย และตอนนี้จีนเป็นศัตรูที่ทรงพลังและน่าเกรงขาม แม้แต่กับสหรัฐอเมริกา Comment ต่อมา Comment นี้เป็นคนจีนค่ะ ฉันเคยเห็นคำถามประเภทนี้ถูกถามซ้ำแล้วซ้ำเล่า ฉันแค่ต้องการบอกว่า มันแสดงให้เห็นถึงประเภทของความคิดที่ผู้ถามเป็นคนล้าหลังในบางครั้ง ไม่มีจักรพรรดิหรือราชาอีกแล้ว ดินแดนที่คุณพิชิตไม่ได้เป็นของคุณอีกต่อไป รัฐบาลส่วนใหญ่พยายามที่จะเอาชนะกันและกันทั้งทางเศรษฐกิจและวัฒนธรรมในขณะนี้ ความเข้มแข็งของประเทศไม่ได้ขึ้นอยู่กับขนาดของพื้นที่ประเทศอีกต่อไป ประเทศ เช่น สหราชอาณาจักร ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ สวิตเซอร์แลนด์ สิงคโปร์ มีอำนาจมากกว่าประเทศที่มีพื้นที่ใหญ่กว่า แต่ยากจนกว่า เป็นเรื่องของคุณภาพไม่ใช่ปริมาณ การมีสถานที่ตั้งเชิงกลยุทธ์ก็มีประโยชน์ เช่น ปานามาและสิงคโปร์ ดังนั้นฉันไม่คิดว่าคุณกำลังพูดถึงสถานที่เชิงกลยุทธ์ แต่ค่อนข้างกังวลเกี่ยวกับการขยายตัวของจีน เมื่อคุณมีอำนาจทางการเงินมากขึ้น เกือบทุกอย่างเป็นไปได้ผ่านทางการค้าหรือการซื้อ เนื่องจากจีนมีคนจำนวนมากอยู่แล้ว ดังนั้นจึงไม่ต้องการพลเมืองอีกแล้ว ดังนั้นการค้าขายกับประเทศเหล่านี้จึงดีกว่าต้องปวดหัวกับการจัดการผู้คนที่มาพร้อมกับดินแดนนี้ นี่คือสิ่งที่จีนกำลังทำอยู่ในขณะนี้ โดยการซื้อ สร้าง และค้าขาย แต่การให้ชาวต่างชาติกลายเป็นชาวจีนอย่างจริงจังนั้นมันยาก Comment ต่อมา ฉันเป็นคนเวียดนาม และฉันรู้ว่ามันจะไม่มีวันเกิดขึ้น ในอดีตชาวจีนยึดครองดินแดนเวียดนามมานานกว่า 1,000 ปี พวกเขาทำให้คนเวียดนามกลายเป็นทาสของพวกเขา ในปีพ.ศ. 2522 มีสงครามจีนเวียดนามเกิดขึ้น หลังจากสงครามทั้งสองฝ่ายประกาศชัยชนะ หลังสงครามทั้งสองประเทศอยู่ในความสงบ Comment ต่อมา Comment นี้เป็นคนจีนค่ะ ฉันจะบอกว่าไม่น่าเป็นไปได้มากๆ นโยบายต่างประเทศของจีนยังคงไม่ใช่การแทรกแซงประเทศอื่นๆ นอกจากนี้ในประวัติศาสตร์จีนและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ยังดำรงอยู่ร่วมกันเป็นเวลาหลายพันปี มีบางราชวงศ์ที่ก้าวร้าว เช่น ราชวงศ์ชิง มีความพยายามแต่ล้มเหลวในการทำเช่นนั้น จากรายชื่อประเทศที่กล่าวถึงในคำถาม ไทยและกัมพูชาไม่มีพรมแดนติดกับจีน ดังนั้นจึงมีโอกาสน้อยที่จะถูกรุกราน และฉันจะข้ามสองประเทศนั้นไป ลาวเป็นประเทศที่มีภูเขาและเล็กมาก และไม่น่าสนใจที่จะเข้ายึดครอง เมียนมาเป็นรัฐกันชนระหว่างอินเดียซึ่งเป็นคู่แข่งในภูมิภาคของจีน ดังนั้นทั้งอินเดียและจีนพยายามให้เมียนมาเป็นรัฐกันชนระหว่างกัน เวียดนามเคยตกเป็นอาณานิคมของจีนในประวัติศาสตร์ แต่ในปัจจุบันเวียดนามก็แข็งแกร่งพอ Comment ต่อมา มีความหมายที่แตกต่างกันระหว่างประเทศเหล่านั้น ในขณะที่คนไทยมีความคิดเห็นกับจีนค่อนข้างแตกต่างกัน เมียนมาและเวียดนามไม่สนิทใจกับจีน เนื่องจากเหตุผลทางประวัติศาสตร์ โดยเฉพาะเวียดนาม มีเพียงลาวและกัมพูชาเท่านั้นที่ต้อนรับชาวจีน ถึงแม้จะมากแค่ไหน พวกเขาก็ไม่มีวันกลายเป็นส่วนหนึ่งของจีน พูดง่ายๆว่ายกเว้นเวียดนาม ประเทศเหล่านั้นทั้งหมดเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมอินเดีย ดังนั้นจึงใกล้ชิดกับอินเดียมากกว่าจีน ชาวจีนถูกกล่าวหาว่าพยายามทำลายธรรมชาติของประเทศเหล่านั้น ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ สหรัฐอเมริกา และอินเดียจะไม่ปล่อยให้สิ่งนี้เกิดขึ้น แม้แต่ไต้หวัน อินโดนีเซีย จนถึงออสเตรเลีย แล้วรัสเซียล่ะ ไม่ได้หมายความว่ารัสเซียจะปล่อยให้จีนทำในสิ่งที่ต้องการ ในเกมระดับโลก ผู้ที่มีอิทธิพลย่อมได้เปรียบกว่า Comment ต่อมา ไม่มีทาง เวียดนามได้รับเอกราชมานานกว่า 900 ปี ซึ่งเป็นที่ยอมรับของรัฐบาลส่วนใหญ่ของจีน ประเทศไทยไม่เคยเป็นเมืองขึ้นของจีน ไม่มีความผูกพันทางประวัติศาสตร์ กัมพูชาก็เช่นเดียวกับไทย ครั้งหนึ่งพม่ามีความขัดแย้งกับจีนในการแข่งขันเพื่อเป็นเจ้าโลกเหนือชนเผ่าที่มีพรมแดนติดกัน แม้ว่าตอนนี้ทั้งสองประเทศจะไม่เป็นศัตรูกันอีกต่อไป แต่เมียนมาก็รู้สึกอับอายจากความวุ่นวายและการกดขี่ภายในกันเอง Comment ต่อมา ก่อนอื่นเราต้องกำหนดว่าเป็นส่วนหนึ่งของ นั่นหมายความว่าเวียดนามจะเป็นมณฑลหนึ่งของจีน เช่นกวางตุ้งหรือไม่ คำตอบคือไม่ แต่ไม่ใช่เพราะจีนไม่ต้องการ แต่เป็นเพราะพิสูจน์แล้วว่าในปัจจุบันการอ้างสิทธิอาณาเขตทางทะเลของจีนถูกโต้แย้งโดยเวียดนาม มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ ญี่ปุ่น ดังนั้นความทะเยอทะยานของจีนที่มีต่อดินแดนเพิ่มเติมนี้มีอยู่จริงหรือไม่ แต่สำหรับศตวรรษที่ 21 การควบคุมทางเศรษฐกิจมีความสำคัญสูงสุด และสินค้าที่ผลิตในจีนกำลังท่วมตลาดโลก นั่นน่าจะเป็นความกังวลอย่างยิ่งสำหรับเพื่อนบ้านของจีนและประเทศอื่นๆทั่วโลก Comment ต่อมา Comment นี้เป็นคนจีนค่ะ ไม่น่าเป็นไปได้ เรามีประชากรมากกว่า 1.3 พันล้านคน มีอาณาเขตมากกว่า 9.6 ล้านตารางกิโลเมตร มีกลุ่มชาติพันธุ์ 56 กลุ่ม และมีปัญหามากมาย ในการปกครองประเทศใหญ่นี้ ถือว่าเป็นความท้าทายอย่างมากต่อรัฐบาลและฝ่ายปกครอง ในบางประเด็นแม้แต่ในปัจจุบันก็มีความขัดแย้งมากมายภายในประเทศจีน การแบ่งขั้วระหว่างคนรวยและคนจน ปัญหาศาสนา กลุ่มคนหัวรุนแรง ผู้แบ่งแยกดินแดน ผู้ก่อการร้าย ปัญหาไต้หวัน ปัญหาทะเลจีนใต้ ปัญหาเกาะกับญี่ปุ่น และภัยคุกคามที่อาจเกิดขึ้นจากอีกด้านหนึ่งของมหาสมุทรแปซิฟิกก็คือจากสหรัฐอเมริกา และอีกด้านหนึ่งที่สำคัญที่สุดคือการเติบโตทางเศรษฐกิจของเราที่ชะลอตัว การปกครองมากขึ้น เราทำอย่างนั้นไม่ได้ เราไม่ใช่ซูเปอร์แมน ถ้าพวกเขาไม่สร้างปัญหาให้เรา เราไปท่องเที่ยวบ้าง ส่งออกผลไม้ดีๆให้เรา และซื้อของที่ผลิตในจีนก็เหมาะสำหรับเรามาก Comment ต่อมา มันเป็นไปไม่ได้เลยที่ประเทศใดจะบุกเข้ามา ที่ใดก็ได้ ฉันอาศัยอยู่ที่กัมพูชาตั้งแต่ 6 ปีที่แล้ว และได้เห็นอิทธิพลของสองชาติที่นี่ ก็คือจีนและเวียดนาม แต่อิทธิพลนี้ไม่ได้หมายถึงการยึดครองประเทศนี้ ในวันตรุษจีนจะมีการเฉลิมฉลองมากมาย มีคนกัมพูชาจำนวนมากที่อ้างตัวว่าเป็นลูกครึ่งจีน แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าประชาชนกัมพูชาจะสนับสนุนให้เป็นส่วนหนึ่งของจีน Comment ต่อมา เวียดนามและไทยต่างก็มีความเป็นชาตินิยมที่แข็งแกร่ง เมียนมามีความแตกต่างจากจีน ทางวัฒนธรรมและเชื้อชาติมาโดยตลอด ตอนนี้จีนกำลังพัฒนาอย่างรวดเร็ว กว่าประเทศเหล่านี้มาก อย่างไรก็ตาม ฉันคาดว่าชาวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จำนวนมาก อาจมีปัญหาเกี่ยวกับวิธีการพัฒนาของจีนในตอนนี้ Comment ต่อมา Comment นี้เป็นคนจีนค่ะ มีปัญหาที่ตั้งทางยุทธศาสตร์สำหรับจีน ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้คือ จีนต้องการให้น้ำมันจากตะวันออกกลางสามารถขนส่งไปยังแผ่นดินใหญ่ได้อย่างปลอดภัย ดังนั้นจีนจึงทำงานอย่างหนักเพื่อสร้างทางรถไฟและท่าเรือสำหรับประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เพื่อขนส่งน้ำมันเหล่านั้น ถ้าหากวันหนึ่งสหรัฐและพันธมิตรขวางช่องแคบมะละกาไว้ ในที่สุดปัญหาทั้งหมดก็สามารถแก้ไขได้อย่างประหยัด จีนไม่จำเป็นต้องพิชิตประเทศใดๆ Comment ต่อมา ในฐานะคนเวียดนาม ฉันสามารถพูดได้ว่ามันจะไม่มีวันเกิดขึ้น จีนอาจมีอิทธิพลมากขึ้นในทั้งด้านการเมือง เศรษฐกิจ และแม้แต่วัฒนธรรม แต่ถ้าจีนทำร้ายอธิปไตยของเรา เราจะต่อสู้กับพวกเขาเหมือนที่เคยทำกับฝรั่งเศส สหรัฐ ญี่ปุ่น และจีนในสงครามชายแดนปี 1922 ตอนนี้ความขัดแย้งยังคงเกิดขึ้นที่ทะเลจีนใต้ แต่ไม่มีความตึงเครียดรุนแรง และความจริงก็คือ จีนและเวียดนาม มีสถาบันทางการเมืองเดียวกันก็คือเป็นคอมมิวนิสต์ ดังนั้นแม้ว่าจะมีการโต้เถียงขัดแย้งกันมากมาย สงครามก็จะไม่เกิดขึ้น Comment ต่อมา ไม่น่าเกิดขึ้น เพราะจีนไม่อยากปวดหัว ชาวเวียดนามต่อสู้กับจีนมาหลายศตวรรษแล้ว เคยสำเร็จมาแล้ว คนไทยมีความภาคภูมิใจและรักความเป็นอิสระมาก การบุกรุกเท่ากับแหย่รังแตน เมียนมาไม่มีอะไรนอกจากปัญหาที่เมียนมามี ก็คือเรื่องชนกลุ่มน้อย สำหรับลาวยากจน จีนแค่เช่าพื้นที่ทางเหนือสุด ทำไมต้องพิชิต Comment ต่อมา เมื่อมองข้ามความจริงที่ว่าส่วนที่เหลือของโลกจะไม่ปล่อยให้สิ่งนี้เกิดขึ้น มีหลายสาเหตุที่จีนไม่ต้องการทำเช่นนี้ หรืออาจทำไม่ได้ แม้ว่าพวกเขาต้องการ ภูมิประเทศที่เป็นภูเขาของลาวและพม่าตอนเหนือทำให้ยากลำบาก ไทยจะตั้งรับอย่างเต็มที่ทันทีที่พม่า ลาว และเวียดนามถูกรุกราน เวียดนามซึ่งดำรงมานานหลายศตวรรษในเงามืดของจีน และสามารถเอาชนะสหรัฐในสงครามอินโดจีนได้ ใช่ว่าจีนจะบุกเข้ามาได้ง่ายๆ นอกจากนี้ครั้งสุดท้ายไม่มีใครชนะอย่างเด็ดขาด ในสงครามทางบกมันไม่ได้เกิดขึ้นอีกต่อไป มากันที่ Comment สุดท้ายค่ะ ในสมัยก่อนที่ดินแดนมากขึ้น ประชากรมากขึ้น หมายถึงมีอำนาจมากขึ้น ภาษีมากขึ้น แต่เรากำลังอยู่ในยุคโลกาภิวัตน์ ในยุคใหม่นี้ทุกประเทศจะได้รับทรัพยากรที่จำเป็น ผ่านทางการค้า คุณจะได้รับสิ่งที่คุณต้องการโดยสันติวิธี สงครามมีราคาแพงมากและมีความเสี่ยงสูง รัสเซียเป็นประเทศที่ใหญ่ที่สุดและมีทรัพยากรมากที่สุดในโลกนี้ แต่คุณรู้หรือไม่ว่า GDP ของรัสเซียนั้นเล็กกว่าเกาหลีใต้ด้วยซ้ำ ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น จีนทำสินค้าส่งออกได้ นั่นหมายความว่าจีนจะได้รับทุกสิ่งที่ต้องการจากตลาดโลก เหตุใดจึงต้องการที่ดินมากขึ้นและมีปัญหามากขึ้น ตลาดคือทุกสิ่งทุกอย่าง ส่วนแบ่งการตลาดที่มากขึ้นมีความสำคัญมากกว่าการได้รับที่ดินมากขึ้น เชื่อเถอะจีนไม่ได้โง่ เมื่อสงครามเริ่มขึ้น การค้าจะหยุดลง มาทำธุรกิจกันเถอะ นั่นคือทั้งหมดที่เราเป็นห่วงชาวจีน ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับ Comment ของชาวโลกตอบประเด็นที่ว่า สักวันหนึ่งทั้งไทย พม่า ลาว กัมพูชา และเวียดนาม จะเป็นส่วนหนึ่งของจีนหรือไม่ ไม่ทราบว่าเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างต่อประเด็นนี้ ถ้าชอบกดไลค์ถูกใจกดแชร์กันด้วยนะคะ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตาม ฝากกดติดตามช่องนานาความคิดด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ